โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มากาศหาคนโชคดีนะครับ อย่างเอ่อที่ผมได้ประกาศไว้ไปว่า ผมหาคนมาดันแรงหนึ่งคนนะครับ ด้วยการสุ่มนะครับ ให้ทุกคนที่คนหรือเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ให้กดไลค์ กดติดตามคอมเมนต์มาได้นะครับ ใครที่คอมเมนต์มาผมจะสุ่มผู้โชคดีในหนึ่งคนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยผมจะสุ่มในการหนึ่งหนึ่งนะครับ รวมกันเป็นสามคน เพราะว่าคนหนึ่งเอ้ยเลยการไปสี่คนดิ คนหนึ่งอ่าเล่นแรงนะครับ อีกสามคนหนึ่งหนึ่งกับพวกผมนะครับ ใครที่อยากเป็นผู้โชคดีอย่างผมนะครับ ให้กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า เป็นเป็นผู้โชคดี
ใช่ครับ
แล้วพิมพ์เลขมาด้วยว่าเป็นผู้โชคดีคนที่เท่าไหร่
ครับตามนั้นครับ
คน คนที่จะเป็นผู้โชคดี จะได้ดอกกุหลาบหนึ่งกุหลาบนะครับ
เพื่อ
แล้วก็ ส่วนคนที่ได้มาดันแรงกับพวกผมนะครับ จะได้เติมเกมนะครับ สามสิบบาท
มีตายให้เขาเหรอ
อืม
เออเอออ่ะครับตามนั้นครับ
ใช่ครับ
ครับ จุ๊บมั่ว
อืม
เธอชอบซูเปอร์สตาร์เราก็ต่างรู้ดีเธอชอบคนดูช้างกับมหามุนีแต่ฉันแค่คนธรรมดาแค่คนธรรมดา คงไม่มีปัญญาไปหามหามุนีฉันอธิษฐานวิงวอน